คลิปนี้เนี่ยเลื่อนผ่านไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้เนี่ยพลอยมาเผยเคล็ดลับผิวเนียนใสได้ภายใน เจ็ด วันจ้า นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะบรั้นโรเซ่ คลิปนี้เนี่ยเลื่อนผ่านไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้เนี่ยพลอยมาเผยเคล็ดลับผิวเนียนใสได้ภายใน เจ็ด วันจ้า นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะบรั้นโรเซ่จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะที่ช่วยดูแลผิวพรรณของเราเนี่ยได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าไปเลย คือจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยตอนทานตอนแรกนะคะ ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่พอได้ลองทานจริงๆทุกคนจะบอกว่าถึงขั้นต้องเชื่อจริง ๆ ถึงขั้นต้องซื้อมาตุนแบบหลายกระปุกเลยนี่คือของจริงตัวเนี้ยจะบอกว่าหนึ่งเลยนะคะ ใครที่เป็นสิวรอยสิวนู่นนี่นั่นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมของซิงค์นะคะ ช่วยลดสิวลดความมันบนใบหน้าได้ดีมากๆ ที่สำคัญพวกผิวพรรณเนี่ยจากใครที่เป็นคนที่ผิวคล้ำ ผิวไวต่อแสงนะคะ ผิวไม่ขาวกระจ่างใสผิวไม่เรียบเนียน ตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้ผิวขาวใสขึ้นนะคะ แล้วก็เรียบเนียนขึ้นด้วย มีคอลลาเจนนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีที่สำคัญสารสกัดของเขานะคะ อัดแน่นมาเยอะมากๆ และเขาเคลมมาว่าภายใน เจ็ด วันนะคะ เห็นผลได้เลยว่าผิวขาวขึ้น ใสขึ้นแล้วก็เรียบเนียนขึ้น จากผิวที่แบบว่าเป็นแบบผดเป็นสิวอ่ะก็จะค่อยๆยุบหายไป ตัวนี้นะคะทานง่ายมากวันละ สอง เม็ดเท่านั้น เช้า หนึ่ง เม็ด เย็น หนึ่ง เม็ด เคล็ดลับของเขาก็คือทานตอนท้องว่างนะเพื่อให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วจะบอกว่าตัวนี้นะคะเขาเป็นออร์แกนิกเข้มข้น มีอย.มีฮาลาล มีใบจากกรมวิทยาศาสตร์ คือรับรองเลยว่าปลอดภัยแน่นอน ในหนึ่งกระปุกนะคะมีอยู่ สิบห้า เม็ดนี่ ซึ่งจะมาบอกเคล็ดลับสำหรับใครที่แบบว่าอยากเร่งโดสนะคะ อยากแบบว่าผิวขาวใสเร็วขึ้น ตัวนี้เนี่ยอัดไปเลยเช้า สอง เม็ด เย็น สอง เม็ดนะจ๊ะ จะบอกว่า ดีงามจริงๆ แล้วเม็ดของเขาอ่ะเป็น softgel น่ารักมาก เป็นเม็ดแบบรูปหัวใจสีชมพูเห็นไหม น่ารักมาก ใครที่สนใจบรั้นโรเซ่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้งช่องทางต่อไว้ด้านล่างนะจ๊ะ คือของอย่างเงี้ยอยากให้ลองจริง คือใครที่มีปัญหาผิวเยอะๆอ่ะ ตัวนี้อยากให้ทดลองเลย เจ็ด วันเห็นผลนะคะ แล้วก็ เจ็ด วันเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนจ้า